จัดสกิลมันมีความแตกต่างหรือไม่แตกต่าง เดี๋ยวถ้าเราสงสัยเรามาดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคนและวันนี้อยู่กับผมนะครับโอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับเกม MuArchangel นะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวนะครับไนนะครับ ENE นะครับ ซึ่งอันดับแรกก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้เล่นจาก แฟนเพจนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Knight ENE Level 400 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับในช่วงท้ายๆคลิปนะผมมี
สรุปการจัดเรียงสกิลแล้วก็ในเรื่องราวที่สมควรจะรู้นะครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการจัดสกิลเราจะเริ่มจากการจัดสกิลก่อนนะกันนะครับ เรามาเริ่มที่อันดับแรกนะครับ สกิลที่มีการจัดเรียงไว้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับ โอเค นี่คือโหมดธรรมดาแล้วก็นี่คือโหมดต่อสู้ เราจะมาเริ่มจากโหมดธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นโหมดที่เราไว้ใช้ฟาร์มนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยโอเค เรามาดูกันว่าโหมดธรรมดาเนี่ยมันจะทำ damage ต่างๆเนี่ยจากในตัวฟาร์มเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ เราไปดูตรงมือสังหารหมู่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวจุด spot ที่เราฟาร์มดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ไปดูมือสังหารหมู่นะครับ
A few moments later.
เราลองดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันนิ่งๆให้เพื่อนเห็นนะครับว่า มันทำได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวเพื่อน ดูนะครับ ดู เดี๋ยวให้มันนิ่งๆก่อนแล้วกันนะครับ613 580 กว่า อยู่ที่ประมาณ มันยังไม่นิ่ง มันยังไม่นิ่งเดี๋ยวให้นิ่งที่สุดก่อน เอาให้นิ่งที่สุดเลย นิ่งที่สุดนะครับ มาดูว่านิ่งที่สุดเท่าไหร่นะครับ
ค่าประสบการณ์เนี่ยมันจะเด้งๆขึ้นขึ้นลงๆเนี่ยขึ้นกับว่าความต่อเนื่องในการฆ่า monster แล้วก็มอนตายต่อเนื่องไหมเราจะตีให้ได้ค่าประสบการณ์เยอะที่สุดเนี่ยเราก็ต้องนะครับพยายามปรับ skill ให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับมันจะช่วยให้เราฟาร์มได้ดีขึ้นนะครับถึงแม้นิดนึงนะแต่ว่าหลายๆนาทีเนี่ยมันก็กลายเป็นเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผมจะดูเลขที่สูงที่สุดแล้วกันนะครับ เลขที่สูงที่สุดแล้วก็เลขที่ต่ำที่สุดแล้วกันนะครับ สูงสุดเนี่ยตอนนี้641คือมันไม่นิ่งเลยนะครับ641 634 636 6 641 6คือสูงสุดเท่าที่เห็นนะ641แต่ก็ไม่ค่อยแตะนะครับ6 620 611 638 และนี่ก็คือเซตที่ใช้เนาะตีไปสักพักหนึ่งละเลขอยู่ประมาณเนี้ยเลขอยู่ประมาณเนี้ยนะครับโอเคอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ปรับ skill เล็กน้อยนะครับ ปรับ skill เล็กน้อยนะ โดยการเอา skill นี่ออกนะรู้ๆกันอยู่นะครับว่า skill ที่เป็น smash เนี่ยครับ <laughs> มันโดดนะครับ แล้วก็ไอ้ skill ที่เป็น skill บ่อน้ำแห่งชีวิตเนี่ยเอาออกนะครับ
สรุปนะครับเวลาเราจะใช้ skill สำหรับการฟาร์มเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละอาชีพนะครับ บางอาชีพเนี่ยอย่างธนูเนี่ยจะสามารถใช้ skill เดี่ยวร่วมได้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวอันนี้ผมพูดในกรณีของ Knight EE แล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะถอด skill เดี่ยวออกโดยเฉพาะ skill smash นะครับ ซึ่ง skill นั้นเนี่ยมันโจมตีเดี่ยว เพราะว่านึกภาพนะครับ ตอนที่กระโดดลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้าเป็น skill ที่กลุ่มนะ skill กลุ่มเนาะ skill PVE อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันโดนไป 6 ตัวนะครับสูงสุด 6 ตัวนะ แล้วก็มีบาง skill โดน 3 ตัว แต่ ในปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ตายทั้ง 6 ตัว มันอาจจะยังไม่ตายอาจจะฟาดสัก2ครั้งถึงจะตายนะ แต่ถ้าเป็น smash ปุ๊บปุ๊บเนี่ยอาจจะตายในดอกเดียวเพราะว่าแรงมาก แต่ว่าตายตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราฟาร์มช้านะครับ แล้วก็ skill buff ต่างๆ ที่เราไม่เอาใส่นะครับ ก็คือ 1 เรายืนไหวแล้ว ถ้ายืนไม่ไหวเนี่ยค่อยพิจารณา แต่ถ้ายืนไหวเนี่ยคือยืนชิลมากเนี่ย เอา skill buff นี้ออกครับ เพราะว่า1 skill buff นี้มันไม่ได้เพิ่ม damage ครับ แล้วต่อมาก็คือนอกจากไม่เพิ่ม damage ปุ๊บมันก็ไม่ทำ damage ด้วยครับ คือทั้งไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ทำเอาใส่ก็ไม่ได้ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น มีก็คือไม่ได้ทำให้การฟาร์มดีขึ้นนะเนี่ย ก็เลยเอาออกนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆนะครับลองมาดูภาพกันอีกชัดๆอีกทีนึงเนาะ อันนี้เป็นภาพที่แบบว่า ตอนนี้ก็คือ peak ของ skill ฟาร์มเซตแรกนะครับ ซึ่งเซตแรกเนี่ย เขายังไม่ได้จัดนะครับ ก็คือเขาจัดแล้วแหละ แต่ว่าเขาจัดประมาณนี้อาจจะแบบจัดตามที่มันมีมาให้นะครับ มันก็ได้ประมาณนี้ ซึ่ง peak ก็คือแบบเวลาช่วงฟันช่วงแรกมันจะได้แต้มสูงเลยใช่ไหมครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง peak ของตัว skill ที่ปรับแล้วเนี่ย ซึ่งผมต้องบอกว่า damage มันอาจจะยังไม่นิ่งมากพอนะ เราต้องแบบลองปล่อย ซึ่งการบางครั้งเนี่ยเวลาเราปล่อยไว้เนี่ย มันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นกับหลายปัจจัยครับ 1 ปัจจัยที่อาจจะมีคนมาตี creep กลุ่มนี้ก่อนแล้วเราเพิ่งเข้าไปตีนะทำให้ creep มันแบบตาย เราไปตีหนึ่งทีจึ๊บตายแล้วมันก็จะคำนวณว่าเราได้ damage เยอะ 2 ก็คือเวลาที่เราตีอยู่ก่อนแล้วเราหยุดตีนะครับ มันก็จะได้ มอนก็จะตายเร็วขึ้นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟาร์มเราจะต้องนิ่งแล้วก็ปล่อยไว้เพื่อที่จะดูผลลัพธ์ที่แท้จริงของมันอีกทีนะครับ
โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นนะครับวิธีการจัดเรียง skill ของ Knight ENE เพื่อไว้ใช้ฟาร์มให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนคลิป EP 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ skill PVP นะครับ แล้วก็การอัพดาวนะครับ แล้วก็การอัพคุณสมบัติ แล้วอย่าลืมรอติดตามชมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม